ปูตินเตือนทรัมป์ห้ามแตะโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินอิหร่าน มีพนักงานรัสเซีย 200 คนอยู่ที่นั่น วันที่ 19 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ขณะที่ศึกอิสราเอลอิหร่านส่อเค้าบานปลายนะคะสหรัฐและอังกฤษประกาศจุดยืนชัดว่าพร้อมสนับสนุนอิสราเอลหากสหรัฐเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบกับอิหร่าน โลกจับตาท่าทีของพันธมิตรของอิหร่านทั้งหลาย ทั้งโลกอาหรับ ทั้งจีน ทั้งรัสเซีย ปรากฏว่าจีนและเกาหลีเหนือประกาศจุดยืนชัดเจนไปแล้วนะคะเคียงข้างอิหร่านเผชิญหน้าศึกใหญ่แน่นอน มีความเคลื่อนไหวทางทหารด้วย ขณะที่ทุกฝ่ายต้องการรู้จุดยืน และการแสดงออกทางด้านการทหารของรัสเซีย ซึ่งเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์กับอิหร่านไปไม่นานมานี้เองสำนักข่าว Interfax นะคะ ได้ออกมารายงานคำพูดของโฆษกเครมลิน ดเมทรี เปสคอฟ เขาพูดก็เหมือนปูตินพูดนั่นแหละค่ะ การแทรกแซงใดๆของสหรัฐในความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลจะถือเป็นวิกฤตที่เลวร้ายยิ่งขึ้น และใครก็ไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย มาเรีย สคาโรวาออกมาพูดอีกให้สัมภาษณ์กับริกซันเชส ผู้สื่อข่าวของ RT นะคะ Russia Today เขาพูดเมื่อวานนี้ บอกว่าอิสราเอลไม่มีเหตุผลอันควร ที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองของอิหร่าน ประมาณว่าใช่เรื่องไหมมันเรื่องของประเทศอื่น การโจมตีด้วยระเบิด ผู้สนับสนุนเยรูซาเล็มตะวันตกก็ให้การสนับสนุนนี่คือการละเมิดทางกฎหมายและศีลธรรม ต่างอ้างว่าเพื่อปกป้องตัวเอง อิสราเอลปกป้องตัวเอง แล้วก็พากันสนับสนุนอิสราเอล เขาบอกว่าตอนนี้อิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีอิหร่านก่อนหลายครั้ง ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์คือเป็นคนเปิดเกมเขาก่อน รุกรานเขาก่อน และยังอ้างว่าทำแบบนี้เพราะเรียกว่าแก้ปัญหาอิหร่านจะมีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ในอีกไม่กี่วัน จัดก่อนอ้างเหมือนสมัยที่สหรัฐบอกว่าอิรักลิเบียมีอาวุธร้ายแรง สุดท้ายไม่เป็นจริง แต่ก็ทำลายบ้านเมืองเขาพังยับเยิน จน 20 ปีวันนี้ก็ยังก้าวหน้าไปไม่เท่าไหร่ เตหะรานเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำระเบิดนิวเคลียร์มันผิดหลักการศาสนา และผู้นำสูงสุดก็ห้ามไว้ ขณะที่ IAEA ผอ.นะคะออกมายืนยันว่าอิหร่านไม่มีหลักฐานเลยว่าจะไปพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์จากการที่คณะกรรมการบริหารของ IAEA นี่แหละบอกว่าอิหร่านละเมิดข้อตกลงเรื่องสัญญาเกี่ยวกับนิวเคลียร์จนอิหร่านบอกว่าพูดได้ยังไงทั้งที่ให้มาดูไม่รู้กี่ครั้งแล้วทุกอย่างปฏิบัติตามข้อตกลงหมดทั้งที่ทางสหรัฐและประเทศในยุโรปฉีกข้อตกลงนี้ด้วยซ้ำทีนี้พอมาดูเรื่องเกี่ยวกับข้ออ้างว่าอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์และที่จริงแล้วอิสราเอลอ้างว่าทำลายอิหร่านเพราะว่ากลัวอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์และตัวเองล่ะมีอาวุธนิวเคลียร์ตั้ง90 ลูกไม่พูดมาเรีย ซาคาโรวายังย้ำอีกว่าอิสราเอลกำลังทิ้งระเบิดใส่อิหร่านการที่อิหร่านตอบโต้กลับเป็นเรื่องปกติแต่โลกตะวันตกกลับพูดอยู่เรื่อยว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นดูเหมือนว่าโลกตะวันตกจะลืมเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องเด็กไปเลยในพริบตาเมื่ออิสราเอลกระทำท่ามกลางนรกบนดินที่อิสราเอลก่อขึ้นอิสราเอลได้ฆ่าชีวิตคนอิหร่านไปแล้วอย่างน้อย224 รายนะคะรวมทั้งสตรีและเด็กถึง74 รายบาดเจ็บอีก 1,800 รายแล้วนี่เป็นข้อมูล5 วันนะคะขณะเดียวกันอิสราเอลอ้างว่าอิหร่านโจมตีฆ่าชีวิตพลเรือนของอิสราเอลไป24 รายเป็นอย่างน้อยทั้งหมดเป็นพลเรือนหมดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ600 รายไม่ได้บอกที่อิหร่านได้สังหารผู้นำฝ่ายข่าวกรองผู้นำทางทหารของอิสราเอลไม่เป็นไรแต่สายลับสปายผู้นำข่าวกรองเสียไปหลายคนแล้วนะคะอิสราเอลเงียบกริบเลยก่อนหน้านี้1 วันนะรัฐมนตรีช่วยว่าการต่างประเทศของรัสเซียสเกรยับคอฟออกมาเตือนสหรัฐค่ะบอกว่าสหรัฐควรหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลหรือแม้แต่คิดที่จะให้ความช่วยเหลือก็ไม่ถูกต้องการโจมตีนิวเคลียร์ของอิหร่านจะสร้างหายนะกับทุกฝ่ายรวมทั้งตัวเองด้วยและกับโลกด้วยเพราะไม่อาจหลีกเลี่ยงหายนะนิวเคลียร์ได้อันนี้ระยาบขอพูดนะคะและปูตินล่ะวันนี้ปูตินพูดอะไรปูตินพูดเกี่ยวกับเรื่องอิหร่านว่าเขาพูดกับทรัมป์นะคะคนรัสเซียที่ทำงานในไซต์นิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านมีอยู่ถึง200 คนห้ามแตะไซต์นิวเคลียร์ใต้ดินก่อนหน้านี้รัสเซียประกาศชัดนะคะหนุนอิหร่านสร้างโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติเป็นอธิปไตยของประเทศเป็นสิทธิอันชอบธรรมนั่นก็คือ รัสเซีย back up โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและเป็นหุ้นส่วนในการสร้างด้วยวันนี้ก็มีนายช่างอยู่ตั้ง200 คนพูดแบบนี้ก็คือจัดหนักกับไซต์นิวเคลียร์ที่รัสเซียมีเอี่ยวและทำลายชีวิตคนรัสเซียเมื่อไหร่ก็มีเหตุอันสมควรที่รัสเซียจะเข้าไปมีเอี่ยวพอสื่อถามปูตินว่าจะส่งความช่วยเหลือทางทหารแก่อิหร่านไหมปูตินก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของอิหร่านและอิหร่านไม่ได้ขอให้รัสเซียช่วยเหลือทางทหารรัสเซียพร้อมเป็นตัวกลางอย่างศึกและเขาก็มองเห็นมุมที่จะระงับเหตุอันตรายจากโลกได้อันนี้ก็มีหลายคนเลยนะว่าปูตินเนี่ยทิ้งจะทิ้งได้ไงคะลงนามยุทธศาสตร์พันธมิตรยุทธศาสตร์20 ปีเชียวหนาเพียงแต่ในเรื่อง ทหารเนี่ยละเอียดอ่อนนะคะเราก็ไม่รู้ในรายละเอียดลึกแต่คำเตือนของปูตินต่อทรัมป์เนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างอย่าลืมว่ารัสเซียให้สิทธิ์อิหร่านผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนะคะ S-400 ด้วยตัวเองให้ทำโรงงานที่นี่เลยแล้วก็ออกหน้าสนับสนุนโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อสันติของอิหร่านด้วยส่งคนมาทำแล้วด้วยนอกจากนี้ยังไฟเขียวเปิดโรงงานผลิตบินรบบางรุ่นอีกด้วยแต่ในภาวะสงครามแบบนี้เมื่อสหรัฐยังแทงกักทำไมรัสเซียต้องเปิดคำพูดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัสเซียที่ใช้นิวเคลียร์อิหร่านนั่นคือการเตือนทั้งสหรัฐและอิสราเอลนะคะหากเล่นงานคนรัสเซียเมื่อไหร่รัสเซียก็มีความชอบธรรมที่จะร่วมศึกทันทีไม่ว่าขอบเขตสัญญาพันธมิตรยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียอิหร่านจะมีช่องโหว่แค่ไหนมันก็ไม่สำคัญเมื่อจะรบกันแล้วว่ากันที่หน้างานล่าสุดยูริอุชคอผู้ช่วยประธานาธิบดีของรัสเซียนะคะ ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าปูตินจะสนทนาทางโทรศัพท์กับสีจิ้นผิงภายในสัปดาห์นี้เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางพีคเข้ามาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปการช่วงชิงการนำในสงครามใหญ่ The Great Reset ระเบียบโลกใหม่ยุทธศาสตร์เผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจโลกขั้วเดี่ยวที่นำโดยสหรัฐสหราชอาณาจักรและพวกกับมหาอำนาจโลกหลายขั้วที่นำโดยรัสเซียและจีนยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะอิหร่านเกาหลีเหนือล้วนเป็นพันธมิตรที่มหาอำนาจโลกหลายขั้วไม่อาจปล่อยให้พ่ายแพ้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาแล้วไง จีนส่งบินขนส่งทหารมาอิหร่าน 5 ลำแล้วค่ะ ขณะที่สหรัฐเยอรมนีจัดให้อิสราเอลมา 14 ลำ นี่คือข้อมูลล่าสุด นาโต้เตรียมช่วยอิสราเอลหรือเปล่า วันที่ 20 มิถุนายน 2568 สถานการณ์วันนี้ศึกอิสราเอลอิหร่านเดือดพลั่กนะคะ อาการเป็นอย่างไร ดูได้ที่อิสราเอลก่อน รัฐบาลและสภาสุดโต่งของอิสราเอลถึงขนาดหวงการรายงานข่าว หวงการเปิดเผยข้อเท็จจริงจากการสู้รบนะคะ ขัดขวางไม่ยอมให้มีการเผยแพร่ภาพ ผลกระทบจากการถูกโจมตีจากอิหร่าน สงครามนี้ก็ก่อขึ้นเองแท้ๆนะคะ คิดว่าวันเดียวจบวันที่ 7 แล้วยังอาจไปต่อ คลื่นจรวดและโดรนของ IRGC ของอิหร่านได้ทำลายเกราะป้องกันที่เขาบอกว่าไร้รอยร้าว ไร้ทิฏฐิของอิสราเอลยับเยินตอนนี้แตกกระจาย ไร้ประสิทธิภาพ จนต้องถึงขนาดออกกฎหมาย ต้องปกปิดกัน ปกปิดข่าวค่ะ สภาเนเสร็จอิสราเอลออกกฎหมาย ห้ามเผยแพร่ภาพการสูญเสียจากการโจมตีของอิหร่าน ทุกที่ทุกหนแห่งโทษถึงขนาดติดคุกนะคะ แล้วก็สั่งปิดกล้องวงจรปิดปานนั้นยังแอบหรือหลบโซเชียลมีเดียไม่ได้ เพราะไม่ใช่มีแต่อิสราเอลนะคะ ชาวปาเลสไตน์หรือชาวต่างชาติ ก็ถ่ายมาแชร์ในโซเชียลด้วย การเรียกร้องให้สหรัฐและพันธมิตรนาโตเข้ามาร่วมเผด็จศึกอิสราเอลดังก้องไปหมด ไม่สนคำนินทาอะไรแล้วตอนนี้สำหรับอิสราเอล อดีตนายทหาร อดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะ ต่างมาวิพากษ์วิจารณ์เนทันยาฮูและพวก ว่าหาเรื่องให้ศึกมันบานปลาย และอิสราเอลจะไม่สามารถยืนหยัดปะทะกับอิหร่านโดยตรงได้ บางคนก็บอกว่ามันจำเป็นจริงๆ ถ้าสหรัฐไม่ช่วยแพ้อย่างเดียว มันตอกย้ำนะคะ ข้อวิเคราะห์ของทุกสายทั้งตะวันตกและตะวันออกว่าอิสราเอลอยู่ไม่ได้นานหรอกสหรัฐนั้นโดยหลักการทรัมป์ย้ำชัดเจนสหรัฐยังไงก็จะต้องเข้าไปช่วยอิสราเอลช่วยแบบไม่มีเงื่อนไขจ่อเข้าร่วมศึกกับอิสราเอลแน่ แต่ action อย่างแทงกักบอกว่าอนุมัติแล้วนะ แต่รอกดปุ่มรออะไร เขาบอกว่าสื่อตะวันตกเขาบอกว่ารอคำตอบจากอิหร่าน เพราะปล่อยข่าวว่าส่งทีมไปเจรจา แต่อันนี้ก็มีการตอบโต้นะคะจากกระทรวงการต่างประเทศว่า ไม่ได้เดินทางไปเจรจาที่โอมาน และไม่มีใครไปคุกเข่าที่ทำเนียบขาว แต่ล่าสุดได้ข่าวว่าอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านไปเจนีวานะคะ จะไปพบพันธมิตรยุโรปไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราค่อยตามต่อ มีการเคลื่อนไหวออกจากอิหร่าน โดยอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ยังไงเสีย ทรัมป์ต้องถูกกดดันให้เข้าร่วมศึกอิสราเอลแน่ แต่ตอนนี้ยังแทงกักค่ะ เขา ไม่อนุมัติขีปนาวุธตัวเด่น ซึ่งยังไม่เคยใช้ที่ไหน จะขุดเข้าไปลึก 61 เมตรถึง 80 เมตรได้ นั่นก็คืออิสราเอลว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยฐานทัพใต้ดิน ฐานนิวเคลียร์ใต้ดินจะต้องระเบิดเถิดเทิงแน่ แต่ทรัมป์ยังไม่ส่งให้นะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องขนด้วย B2 ซึ่งเป็นเครื่องบินบรรทุกระเบิดบอมใหญ่ ซึ่งจริงอยู่ดิเอโกกราเซียนะ แต่ว่าถ้าเฉพาะ bunker buster ใหญ่ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ดิเอโกกราเซีย หรือฐานทัพที่ดามัสกัส แต่นั่นคือตัวที่อิสราเอลขอ แต่ตอนนี้ทรัมป์ยังไม่ส่งให้นะคะ เขาบอกว่างั้นก็ไม่ง้อ เขามีไอตัวที่สังหารเลขาธิการฮิสบุลลอฮ์ที่เลบานอน เนทันยาฮูขู่ว่าจะใช้ตัวนี้แหละถล่มไม่รอ B2 B12 Spirit ของสหรัฐอีกแล้ว บอกว่าทำแน่และจะเร็วขึ้นด้วย ขณะที่ความกังวลเรื่องหายนะนิวเคลียร์ ก็สั่นสะเทือนกันทั้งโลกค่ะ สถานการณ์ที่ล่อแหลมนี้ ฝรั่งเศสกลับกระตุกแขนสหรัฐนะคะ ในที่ประชุม UNSC คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ฝรั่งเศสบอกว่าขอคัดค้านนะ เรียกร้องให้อิสราเอลหยุดโจมตีอิหร่าน เพราะไม่มีหลักฐานว่าอิหร่านจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์เลย แต่อังกฤษเยอรมันพูดตรงกันข้าม พร้อมร่วมสหรัฐลุยอิหร่าน ล่าสุดนะ ไอ้ที่ข่าวตื่นเต้นก็คือจีนส่งบินขนส่งทหารมาเยือนเตหะราน 5 ลำ ข่าวเป็นทางการเนี่ยไม่มีนะคะ แต่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยสะพัดมีภาพประกอบ ส่งมา 5 ลำที่จะบอกว่ามันเป็นความลับหรือมันอาจจะเป็นขนส่งธรรมดา เขาสั่งปิดน่านฟ้าค่ะ แล้วทำไมมีเครื่องบินขนส่งทางทหารของจีนมาอีก 5 ลำ วันก่อนมา 2 เบิ่มเลย วันนี้มาอีก 5 แล้วหายจากเรดาร์ไปที่ชายแดนเตหะราน นี่เลยบอกว่ามาแน่ๆยุทโธปกรณ์ทางทหารหรือทหาร อันนี้ไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะ แต่สื่อหลายจุดในโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับการติดตามสงครามนั้นยืนยันมาจริง ขณะที่สหรัฐและเยอรมนีส่งมาแล้วค่ะ บินขนส่งทางทหาร 14 ลำ วันนี้เองให้อิสราเอล ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะเป็นยุทโธปกรณ์เพิ่ม หรือเป็น bunker buster ตัวที่อิสราเอลขอหรือเปล่า หรือเอาทหารมาด้วย เนทันยาฮูที่จริงตอนต้นน่ะผิดแผนคาดว่าก่อสงครามอิหร่านแล้วเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์ส่งทหารเข้ามาช่วย ปรากฏว่ายื้อมาจนวันที่ 7 แล้วเนี่ย ก็นักวิเคราะห์นะคะ สายตะวันตก สายตะวันออกพูดชัด ทรัมป์ไม่ชอบสงคราม ภาษาชาวบ้านบอกทรัมป์ปอดแหก คนปอดแหกตัวจริง เจอกองทัพฮูตีผวาเจรจาขอยุติ เจอคิมจองอึนขู่ผวาอีก เงียบ สงสัยที่ปูตินโทรมาเมื่อวานนี้ ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้ทรัมป์ลังเล จริงๆลังเลไม่ได้หรอกค่ะยังไงก็ถูกกดดัน แต่ก็ต้องยึกยักเอาไว้ก่อน ทรัมป์กำลังหวาดกลัวว่าถ้าก่อสงครามใหญ่กับอิหร่าน จะทำให้อเมริกาจะต้องเจอทั้งจีน รัสเซียเกาหลีเหนือ พร้อมพันธมิตรโลกอิสลามในเวลาทันท่วงที ซึ่งจริงๆ แสดงว่าสหรัฐพร้อมหรือยังหรือแม้แต่นาโต้ด้วย แต่ก็ไม่แน่นะคะ ข้อมูลลับหลายอย่างที่เราไม่รู้ บางค่ายก็บอกว่าทรัมป์ไม่กล้า แต่หลายฝ่ายก็มองว่าต่อให้ไม่กล้าก็ลุย เพราะจะถูกกดดันจากพลังอำนาจหรือกลุ่ม elite ที่เป็นยิวสนับสนุนยิวในวอชิงตัน และอิสราเอลก็จะผลักดันผ่านพันธมิตรของสหรัฐด้วย อย่างน้อยตอนนี้สหรัฐอังกฤษเยอรมนีชัดเจน ลุยช่วยอิสราเอลแน่นั่นคือสหรัฐนาโต้นั่นเอง นั่นคือนาโต้ ลำพังสู้กับอิหร่านนะคะ จะฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ไม่รู้กี่ปีนะคะ เขาบอกว่าจะต้องใช้เงินหาเงินถึง 45,000 ล้าน US ดอลลาร์นะ จึงจะฟื้นได้ในปี 2 ปีด้วยซ้ำถ้าอิหร่านทุบต่ออีกแค่อาทิตย์เดียวหรือ 2 อาทิตย์ตายเดียวเป็นไปได้ว่าสหรัฐอังกฤษจะระดมอาวุธประเคนให้อิสราเอลก่อนเหมือนที่ทำกับยูเครน คือใช้ตัวแทนแหมไม่อยากใช้คำนี้ บูชายัญอิสราเอลก็ไม่แปลก เพราะว่าอเมริการองรับรออยู่แล้ว หากยังไม่ไหว อาจกดปุ่มบุกภาคพื้นดินนะคะ อย่าลืมว่าทหารสหรัฐรออยู่ทั่วตะวันออกกลางตอนนี้ 40,000 คนยังไม่ไปไหน ศึกอิสราเอล อิหร่าน ปลายทางบานปลายแน่ สู่สงครามโลกครั้งที่ 3 อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ แต่จะเป็นเมื่อไหร่ จับตา รอ อย่ากระพริบตา